ปากฆ่ากูด้วยสินะ
我こそは天罰の矛ニカドリー。乱世の使者、運送の化身なり。
เหี้ย
覚えておけ。私はこの世に必要な傷跡であると。
ข้าคือรอยแผลในโลกนี้จำเป็นต้องมี
กูชอบเลย
เยี่ยเชี่ย เหี้ยคราวนี้มันมีสมองอยู่ข้างหลังแล้วไอ้เหี้ย
ニカドリーの正体
True Form 10/10ของ Power ไอ้เหี้ย
信じられない。
เหี้ย
この世の終わりまで苦戦が続くかと思ったが、
จุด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 จบจุดไอ้เหี้ย
よくやった。
เอาละ เพลงบอสของแท้มาละ
เชี่ยไอ้สัส
準備完了。起爆。
แล้วใครแม่งปรับ speed ตึงให้กูเนี่ย
全てが燃え尽きるまで。またそれ燃やし
จำนวนที่เพิ่มขึ้นมา2เท่าไอ้เหี้ย
生命さあ
หยุด
存分に味わえ。
มึงสังเกตอะไรปะ
ทำไมเลือดมันไม่ลด
楽しいです。
ต้องเล่นไปกันโอ้โห
พลัง10/10ไงไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
นั่นแหละดาบที่ทำลาย
นี่กระโดด 10/10 ไอ้เหี้ย
自信があるみたいだ。
โคตรเท่สัส หยุด
เอาละได้เวลาดึงวิญญาณต่อเอา
เอลเกอร์บอกเกียร์ตายละ
アドリブで。
เอาแล้วกูเพิ่งกด
ดึงกลับไปเหรอเอามา
ไอ้เหี้ย
ไอ้อะไรนะนิคาดอร์ยังไม่มีเป็นอันนั้นใช่ไหม ไม่มีเป็นบอสรายสัปดาห์
ドリームカム
แต่กูว่าเข้า MOC แน่ๆไอ้เหี้ย
お前は不死の呪いに打ち
นั่นแหละนั่นคือความหมายของการไม่ใช่ไอ้เหี้ย
死こそが
เดี๋ยวฟิก
มึงไม่จะ
お前への
ชั่น
ต้องไปโดนไอ้เหี้ยนี่ที่มันลากทองอะไอ้สัส
褒美だ。
เดี๋ยวฟิกชั่น
นี่คาดอพลัง10/10ใน story มิอาจเท่านี่คาดอ100 10/100ใน MOC ได้ไอ้เหี้ย
ไม่
アドリブで。
ใช่
เฮอร์ต้าไอ้
ไม่แน่ใจว่าแรงตาม stat ที่เหลืออยู่ใช่ไหม
มันรู้สึกว่ามันดึงบ่อยเกินจนไม่รู้ว่าจะต้องตีทำไมมันเว้ยเก็ตปะ
ใช่ใช่กูก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันตอนกูเล่นเรื่องใหม่ๆ
กูรู้สึกว่ามันดึงบ่อยไปเว้ยถ้ามึง
ทีม
มัน
เพราะ
ทีม
พอๆ
ตอนแรกอะ
ทีม
กับเอาเว้นแม่งลูกเต๋าอ่ะ
กูพยายามเคลียร์ทิ้งเว้ย
燃やし
จนสุดท้ายกูแบบกูไม่เคลียร์แล้วกูตีมึงนี่แหละไอ้สัส
มันไม่
มันต้องใช้ตัวตีหมู่จริงๆอ่ะ คือต้องตีทั้งสนามอ่ะ ก็อย่างที่รู้ว่าของกูมัน
ออนนอตู
ทีมล่าสุดอะก็คือเฮดของเฮอร์ต้ามันทันอยู่
การโจมตีที่ร้านทั้งโลกกำลังจะมาถึงแล้ว
ลดเลือดกูหาหนึ่งจังเลย
โอ้
โอ้โห
答えが。
กูจะรอดยังไงวะไอ้เหี้ย
อันนี้คือต้องปลดใช่ปะ กูไม่โดนอ่ะกูไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ
ฮะ
หมดก็คือทำให้มันง่ายขึ้นไง
ไม่กูหมายถึงปลดต้องคืนวิญญาณเรามาเหรอมันถึงจะไม่ใช้อ่ะเมื่อกี้คือ
กูถามจริง
เออ
damage มันเกิน3,000อีกแล้วและนั่นคือเลือดเราเหลือครึ่งเดียวเอง
มันแพ้เหี้ยก็ไม่บอกไอ้
บอสเลเยอร์บู
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็ไหวเพราะว่านี่คดอแพโลมันดึงเลือดเราครึ่งหนึ่งไง
ไหวเหรอ
ลองดูก่อน แต่มันรู้ว่าจะไหวป่ะลองดูก่อนลองดูก่อน
แต่ว่าอเวนเจลีนนะ ไม่สน
ไอ้สัตว์เด็กส้นตีนนี่
ความเร็วความเร็วเอิร์ธ
調和のユニゾンが響く。今宵、魂は星々の反響。
เอ้า
ไม่มึงต้องอย่าเพิ่งกดท่า เนี่ยนั่นแหละ
มีตัวเดียวก็เอาตัวเดียว
ทีมนี้คือหวังพึ่งได้แค่ตัวเดียวจริงๆแต่ว่าไม่ตายคิดว่าไม่ตายเพราะว่าทีมกูก็มีอเวนเจลีนไว้แค่บวกไฟไปเฉย
爪も牙も迷いはない。遅い。すべて上昇腐敗。
ทีมกูก็มีเวนเจลีน
大将は定まった。
เจอกูเหี้ย
แต่แค่กูทำลายทั้งหมดเสาหมดเฉย
เว้ย
ๆเพราะไอตอนที่กูเล่นเว้ยอเวนเจลีนอะครอบ
ที่
才はすべてを失う。
โล่แต่ว่าไฟ อะเลือดหนึ่งไอ้สัส
はたまた手に入れるか。
ๆเฮ้ยจริงๆเฮอร์ต้ากูก็เลือดแดง
買いだ。
แต่มีรอเวน
มันจะเบรกทันไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่คานอเนี่ยแม่งของจริงไอ้สัส
評価を始めるね。
ไอ้บูที่ยังไม่เข้าแบบเข้าคอนเทนต์เอ็นเกมเลยเอาบังคับกูตีด้วยเมื่อกี้
サクッと手合わせし、恐れずひるまず。
お前は不死の呪いに打ち勝った。
รู้จักคำว่า fuck off ไหม
こそがお前への褒美だ。
ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวกูจะสอนให้มึงดูว่า fuck off คืออะไรไอ้สัส เว้ย
大将は定まった。
ปั้นมาแล้ว280,000
ストップロスに注意。
買いだ。
市場が、長期間見据えるのが成功の秘訣。
บายตัดเลือดไปก็เท่านั้น
โอ้
カーブ、焦らないの。資産没収よ。
มันเต็ม
才はない。すべてを失うか、
ตัดเลือดไปกูน่ะมีตัวเด้งโดอยู่
はたまた手に入れるか。気をつけて。買いだ。
ตัดกูดีเหี้ยตัดกูมาไอ้สัส
ไอ้จุ๊บจู้
ดึงกูดีนักไอ้เหี้ย
約束します。
จิกแม่มึงอะ
この
ก็แบบที่มันสร้างภาษาพิเศษขึ้น
โอ้
あなたの悪夢
มาไงยุ่งดูฝังแปลกๆไอ้เหี้ย
ここで終わらせると。
ฝันร้ายของคุณจะจบลงอย่างแน่นอน
เราทำลาย12นั้นไม่ทันปะมันเลยอันเนี้ยก็เลยแหละมันเลยใช้ท่าใหญ่อะ
長期間見据えるのが
โอ้โหเนี่ย
อ๋อ
โตปานแม่งกดอีทีเดียวมึงดูตัว
ความศักดิ์สิทธิ์อะนะแต่ทีมนี้ไม่เป็นไรทีมนี้แม่ง spam skill ไอ้เหี้ยทุกคนอะ
เออ
ตามตูดไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เราทำลายไม่ทันปะมันเลยอันนี้กัน
恐れずひるまず。遅い。
今宵、
โอ้โหหมูแม่ง
星々の反響。
หมูบอกกูมาก่อน ไม่ยอมโดนแซงหรอกนะ
気をつけて。弱い。
มันไปตีอะไรวะไฟเซียว
มึงแม่งจะเอาไอ้เหี้ยนี่คานอโดนสองหมัดไอ้เหี้ยของไปเซียว
才は投げ、すべてを失う。
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
はたまた手に入れるか。すべて
เหลือเหี้ย
上昇腐敗。はっ。
さあ、紛争に終止符を打ってやる。
มาเลยมาเขียนจุดจบให้กับปฏิปักษ์กัน
มันยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
迷いはない。
บอสลีเองอะไรดีเนี่ย
มึงบังคับให้กลัวทีมนี้มาอยู่
すべて仮上昇腐敗。
โอ้ยเหี้ย
大将は定まった。
ไอ้เหี้ยเฟสสองไม่ทำเวกูเลย
勝利は目の前だ。最後の一撃。
ข่าวมันเป็นไงเหี้ย แล้วทำไมถึงมีชื่อเจดอยู่ตรงนี้
นางดีที่สุดจริงเหรอ